ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน โอ้ยเนาะทุกคนวันนี้น้องโซ่ไม่แต่งหน้านะ วันนี้ขอหน้าสดนะ อย่ามาทวงเลยอย่ามาทวงว่าน้องสาวโซ่ป่วย <laughs> นะคะนะเอากล้องใกล้ๆด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะเอากล้องก็อยู่ใกล้ๆน้องโซ่เลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน กระดาษปลิวนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าใส่ที่คาดผมนิดนึงทุกคนหน้าสดนะคะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ หน้าสดมาก รู้สึกเหมือนจะไม่สบายเลย พี่ๆแม่ๆรู้สึกตัวร้อนนะคะ ร้อนหมโชคดีจังนะคะ พี่สวัสดีค่ะพี่หานนะคะ พี่หานนินเพชรเนาะหนูอ่านถูกไหมถ้าผิดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาแบบหนูว่านั่งแบบติดกับกล้องเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้ใช้ขาตั้งกล้องสั้นนะคะ ไม่ใช้อันยาวถ้ายาวก็จะดูแบบตัวเล็กนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือจ่อหน้าน้องโซ่เลยนะคะจ่อหน้าน้องโซ่เลย แล้ววันนี้หน้าสดด้วยนะทุกคนแป้งก็ไม่ทาครีมก็ไม่ทารู้สึกว่าหนูเหมือนจะไม่สบายนะคะ ตัวร้อนแบบร้อนหุ่มๆเลยทุกคนพอนอนดึกทุกวันเลยนะคะตี 3ตี 4ก็ตื่นแล้วนะคะน้องโซ่นะจริงทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวให้แนวทางเลยนะคะ ว่าอะไรยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าลงจากเวทีแล้วจะไปหายามากินก่อนทุกคน รู้สึกว่าโต๊ะก็รกซะเหลือเกินนะคะ โต๊ะน้องโซ่ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นเวทีเลยนะคะ โอ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานลาวพัฒนาเข้าแบบในบ้านน่ะ เข้าตัวฟันเลยนะทุกคน3 กับ 0นะน้องโซ่บอกให้เด่น3 กับ 0เข้าเต็มๆเลย3 กับ 0ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวพี่ๆแม่ๆบอกว่าน้องโซ่โม้เดี๋ยวให้ดูนะคะในบ้านว่าน้องโซ่ฟันยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนนะ ว่าเมื่อวานน้องสาวโซ่สีแขวให้ยังไง เดี๋ยวให้ดู ในบ้านนะคะ ลาวพัฒนา นี่นะคะทุกคน นี่น้องโซ่ให้สีแขวไปนะทุกคนเห็นไหม เอามาโฟกัสอีหยัง 3300เนี่ยทุกคน ทุกคนเห็นไหม 3300เนี่ยน้องสาวโซ่สีแขวให้นะคะ แล้วก็ออกนี่ เห็นไหม 30 ใช่ไหม เมื่อวานในบ้าน แต่หน้าบ้านไม่ขึ้นเวทีเลยเสียดายนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เสียดายมากเลยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรีบให้แนวทางดีกว่า วันนี้ไม่ขึ้นนาน ไม่น้อยนะคะ 25 บวกลบคูณหารได้เบิ้ล22 นะคะ 57 นะคะ บวกลบคูณหารได้ 17 76 นะคะ บวกลบคูณหารได้ 20 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น 20 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 76 นะคะ เม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวน้องโซ่ให้รูดนะคะ รูด 1 กับ 5 นะคะ 15 แล้วก็ 7 นะทุกคน ขอรูด 1 1 0 0 1 1 2 2 1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 1 8 นะคะ แล้วก็ 19 เอาอีก 1 13แล้วกันนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ไทเกอร์นะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ จุ๊บจุ๊บนะคะ เธอหรอคะโซที่น่ารักนะคะ จากพี่ไทเกอร์ใช่ พี่ไทเกอร์ไม่อยู่ในบ้านใช่ไหม นี่แหละ ไม่อยู่ในบ้านเป็นยังไงล่ะ ไม่เห็นจ้อยใช่ไหม ไม่อยู่ในบ้านก็คือไม่เห็นใช่ไหม โอ้ยทุกคน เหมือนจะไม่สบายเลยน้องโซ่ ตัวร้อนๆอ่ะ หัวปวดๆทุกคน ไปหายามากินก่อนนะน้องโซ่ลงจากเวทีก่อน ลงจากเวทีก่อนค่อยหายาไปกินก่อนน้องโซ่ก็ได้ มันร้อนเมื่อคืนนี้ก็อาการรู้สึกหนาวๆมานะทุกคนเมื่อคืน จริงนะคะ มันจะเป็นหวัดเลยทุกคน ตัวที่ชอบนะคะ แนวทางตัวเลขที่น้องโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น1771นะคะ 1991 1661 1551 1สุดท้ายขอเป็น10นะคะ โอเค สำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องโซ่ชอบนะคะ เอาตัวชอบไปก่อนนะคะ ตัวชอบ ก็จะเป็น1916นี่แหละทุกคนไม่ไปไหนหรอก1916นี่แหละตัวชอบเลยนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะก็จะเป็น17นะคะ20 เอ้า2075 52เขียนละรัวเลยทุกคน แล้วก็63กับ93เบิ้ลนะคะมี22เบิ้ลมี22แล้วก็55นะคะเบิ้ลมี22 55สำหรับ3ที่นั่งนะคะ190 718 617 639นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ตัวรูดนะคะเฉพาะกิจให้รูด2กับ5นะคะ พิเศษให้รูดนะคะ5กับ7นะคะปกตินะคะให้รูด7กับ5นะคะพี่วีให้รูด2กับ0นะคะเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะเฉพาะกิจให้รูด2กับ5พิเศษให้รูด5กับ7นะคะปกติก็ยังเป็น7กับ5นะคะสำหรับนอยวีให้รูด2กับ0นะคะ สวัสดีค่ะลุงดี ลุงดีคนเดิมนะคะ สาวโซ่ไม่สบายใช่ไหม มีคนดูแลยังหายไวๆนะลุงดี ขอบคุณลุงดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนน้องสาวโซ่เปิดให้เข้าบ้านแล้วนะคะ เป็นบ้านฟรีนะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ SO นะคะ SO บ้านเขียวนะทุกคนแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ให้นานแล้วทีนี้บัตรเจ้าของพันลืมบัดนี้พี่น้อง เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ ภาษาอังกฤษ SOW นะคะ SOPA นะคะ ROY นะคะ บ้านเขียวนะทุกคน บ้านเขียวน้องโซ่นะคะเผื่อใครจะเข้าบ้านเนาะใครอยากได้หลายแนวทางนะคะ แอดมาได้นะคะ โอเคนะคะ ก่อนออกไปนะคะ น้องสาวโซ่ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า